สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันนี้แล้วครับผม มื้อนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนครับ สองห้าหกแปดขณะนี้เวลาประมาณ สองโมงเช้าครับ ได้เวลามาสูบน้ำ ออกจากหน้าแล้วครับ หลังจากวานเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับเนี่ย วานตม ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีแล้วครับกับมื้อนี้ วานวันเสาร์มาสูบน้ำบอกวันอาทิตย์ครับ ฝนตกมาคืนวันอังคารครับพี่น้อง ซ้ำบ่ได้สูบออกแล้วบ่นี่ มองบ่เกินนี่ติจักสิเป็นจังไดนี่ครับรอเบิ่งสูบน้ำออกมันสิเห็นนอเขาบ่ ถ้าบ่เห็นก็คือก็มาเขาไว้ มาวานเสริมใหม่ครับ นกเป็ดก็มาลงอีกครับบัดนี้ นกเป็ด สามสี่ ตัวครับมื้อเช้ามาฮอด ลอยคออยู่ งานทางกลางครับ ตัวบักใหญ่เลย ว่าแม่นนกอิหยัง เขาไม่ไก่บินขึ้นสามตัว วานเขามาครับมันขึ้นงามอยู่ครับ เพียงแต่ว่าหน้ามันบ่เสมอเนาะบ่ได้บ่ได้ตอนปั้นนะผมก็ฟ้าวอยาก ย่านมันสวยนะมันย่านมันบ่แล้วง่ายนะครับเพราะว่ามันปั้นสองสามรอบ ว่าสิเกตว่าสิดันให้มันเสมอก็ ลืมคิดพ้อไปว่าหม้องบางหม้องมันก็เลิกแฮง เสียดายอยู่ครับนี่คันแม่นปรับดีๆก็สิบ่ได้สูบน้ำหนักปานนี้ดอกครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาปล่อย ออกอยู่มุมกันหน้านี่ครับ กับสูบใส่เครื่องสูบไปนำครับ ปล่อยออกนำ ตกคืนเดียวครับแต่ว่ามันก็ลิ่นๆมาเรื่อยๆอยู่มื้อเช้าก็ลิ่นมื้อคืนก็ลิ่น ก็น่าจะสะสม สองสาม มื้อครับแต่ว่ามื้อคืนวัน วันอังคารนะครับแฮงอีหลี ตั้งแต่ เที่ยงคืนจนเกือบฮอดแจ้งครับพี่น้อง เฉพาะแถวนี้นะครับโซนอื่นบ่เห็นโซนอื่นบ่ค่อยมี ไปแถวสนมแถวหยังที่เขาเคย หนักๆมาก่อนน่ะก็ เขาเจ้าว่ามันบ่มีครับมีพอลิ่นๆเราแสดงว่ามันมาหนักอยู่แถวๆอำเภอรัตนะนี่แหละครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างครับวานตม เสียก็คือได้มาสูบน้ำนี่ครับเสียเสียเวลา กะวานก่อนกะหม้องไหนโนนๆก็ถือ แมงกินูนกินครับ คนที่เขาวานก่อน หม้องใดมีน้ำก็ รอดไป แต่มันก็บ่ได้กัดหลาย เป็นบางหม่องครับเพราะว่าบางหม่องนี่เบิดเป็นงานเลยครับเนี่ยเมื่อวานใหม่เบิดเป็นงานเป็นไรเลยก็มีบางคน แล้วก็มาปั่นวานใหม่พร้อมกันนี่แหละครับวานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ อันนี้ก็ถือว่าขึ้นดีนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ มองได้ลุ่มๆเลิกๆนี่รอน้ำบกเบิ่งจึงสิฮู้ครับว่ามันมีเขาบ่ ถ้ามีเขาก็ถือว่าผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ถือว่าผ่านครับ รอรอเบิ่งความหนาของมันอีกเทื่อนึงหลังจากนี้ประมาณจัก สิบกว่ามื้อพุ่นล่ะครับจึงสิฮู้ให้มันขึ้นประมาณจักคืบหนึ่งจึงสิฮู้ส่ำหมู่เขาเจ้าพุ่นล่ะ เกือบเดือนพุ่นละจังสิเห็นครับ เพราะว่าบางหม่องมันกำลังปงก็มี เนื่องจากว่าฝนตกมา กบมันครับกบหม่องโน่นๆนะกบเมล็ดเขาที่มันหว่านค้างไว้ครับ นี่เขาเจ้าหว่านได้ประมาณเดือนกว่าครับทางฝั่งทางนี้ หม่องใด ถือ แมงกินนี่แนมไปมันสิเป็นเหลืองๆครับชัดเจน ตอนนี้ไหม้แล้วครับบางคนไหม้ไหม้จนเปื่อยไปแล้วก็คือมันตายแล้วปลาตายแล้วก็เป็นสี สีน้ำตาลไหม้ตาย กองอยอลงเลยแหละครับ ผู้เขาบ่สนใจเขาก็ถามมาสามเอาถ้าผู้ใดหลายลีเขาก็เอารถมาปั่นใหม่เลย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับดอกพุดทุ่งครับ พุดทุ่งสองกอนี่ออกดอกใส่หน้าตลอดเลยครับช่วงวาน เดือนมิถุนายนนี่ตลอดเลย ดอกหอมสวยงาม นี่ครับสวย เป็นบรรยากาศบ้านนอกเฮานะครับเนาะ ช่วงฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีสองกอครับหัวหน้าของผมกับหัวหน้าของยายข้างเฮือน ยายญาติพี่น้องกันนี่แหละครับของเราเนี่ยกอใหญ่ แต่ว่าไฟไหม้สุปีก็บ่ตายเพราะมันอยู่หัวมันอยู่ทางใต้เนาะ ถือฝนปุ๊บมันก็ปงขึ้นมาใหม่ ปงพร้อมกับออกดอกใน ในเวลาต่อมาน่าจะบ่ทันถึงปงปุ๊บประมาณเดือนหนึ่งมันปงเดือนมิพฤษภาครับมันปงขึ้นมาเห็นใบ มิถุนาก็ออกดอก ของเพิ่นก็มี แมงกัดอยู่ด้วยครับนี่ของยาย นี่ครับใบใหม่ๆเหลืองๆนี่ครับ เป็นจุดๆๆๆอยู่แต่ก็ถือว่าบ่บ่หลาย แต่ว่าเป็นหย่อมๆๆๆบ่เป็นเวิงใหญ่คือเขาเจ้าครับเขาเจ้านี่เป็นเวิงใหญ่เป็น เป็น ว่าง่ายๆเพื่อเอาไฟจูดนะครับไหม้เป็นจุดเป็นจุดเป็นกลมๆเลย นี่ครับพุดทุ่ง อันนี้ดอกสวยกว่าตัวนู้นเมื่อกี้ บรรยากาศบ้านเฮาครับดอกหอมอ่อนๆนะครับนี่มาแต่เช้ามาดมหอมหอมนิดๆหอมบ่แห้ง ตอนนี้ดมเมื่อกี้ครับตอนนี้ก็ยังหอมอยู่ หอมหอมหอมแบบ บ่กินบ่แห้งบ่บ่เป็นตาบ่เป็นตาแพ้นะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดแพ้บ่แพ้บ่ฮู้นะครับแต่ว่า ดมได้เบิดแล้วผม โอ้ ห้อยนก ห้อยนกครับ ห้อยนกมันมาม่วนห้างนอน ห้อยนกตุ่ม มาม่วนม่วนอันนี้ ม่วนปลายหญ้าแล้วก็นอน เดี๋ยวจักหน่อยเขาใหญ่มันก็มาม่วนเขาแล้วบัดนี้ ม่วนห้างเขาม่วนปลายเขาแล้วก็นอน ก่อนมันจะเฮ็ดห้างไข่ แต่แต่วัดก็ห้อง โอ้เห็ดเพาะหม้องนี้บ่มีคนเห็น พี่น้อง ต้นสะแบงต้นน้อยๆมีเห็ดเพาะเสยเลย อู้ย บานอยู่ประมาณสิบกว่าดอกได้อยู่ครับนี่ นี่นะครับบานดอกบานมัน เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ เนี่ย นี่ดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เหลืออยู่ในหัวหญ้าน่าจะมีอยู่ครับ มันมีคนคิดพอแล้วว่าต้นสะแบงต้นนี้จะมี ก็มีเชื้อเห็ดครับต้นน้อยๆเอง อันนี้ก็หว่านพร้อมกันครับนี่นี่ล่ะเพิ่นหว่านต้นนี้หว่าน งานนี้หว่านมาเขาคืนหนึ่งคือกันครับเพราะว่ามันมีน้ำขัง ของเพิ่นนี่จักสิว่าจั่งใดเนาะ งานนี้เป็นประจำเลย หญ้าหลาย แต่ข้างเทิงเกิดอย่างดีครับเพราะว่าต้นนั้นหว่านผง หว่านดินดินซุ่มครับ ใช้ได้อยู่ครับ เสียอยู่เสียงานเดียวนี่แหละมีคนมาสูบน้ำออกให้เพิ่น แต่ว่ามันเกิดมันก็เกิดของเพิ่นอยู่เกิดดีอยู่ เกิดดีใช้ได้อยู่ครับนี่ ภัย ธรรมชาติของบ้านเฮาอีกอันหนึ่งคือของบักหอยเชอรี่ครับ นี่ครับ กัด กัดแล้วก็โปงลงอะไรเงี้ยอยู่นั่นครับ หอยเชอรี่ครับเรียบร้อยแล้ว ตายละ มันกัดเขา ของผมมันบ่สูบน้ำออกก็หลายอยู่ครับลอยเต็มอยู่มันกัดใบอ่อนๆมัน ถ้าสูบออกถ้ามันกัดบ่ถึงเงามันมันก็โป่งให้อยู่ครับ สำคัญคือมัน ถ้ามันกัดแล้วติดหม่องเม็ดมันเลยนะมันก็เรียบร้อยแล้ว ถ้ามันกัดอยู่หม่องข้อๆมันหม่องกินแต่ยอดมันน่ะมันโป่งใหม่ก็โอเคอยู่ นี่ครับนี่หม่องแมงแมงกินนี่ครับ โอ้หญ้าไข่เขีย หญ้าอัน ห้างกาของเพิ่นหลายครับ นี่แหละผลเสียของการหว่านก่อนครับ ถ้าบ่คุมหญ้าอีหลีรอบ่ได้เด้อครับ หน้าบ้านเฮา เป็นจั่งซี้ล่ะครับหม้องใดบ่ข้าวบ่เกิดนี่แฮ่งคักเลยนี่บ่แม่นข้าวบ่เกิดนี่ข้าวมันถูกแมงด้วง แมงกินูนกัดตายครับ ตายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็เลยหญ้าขึ้นแทนครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ ตายเป็นแถบเลย มันมันก็เป็นเวิ้งที่บัดนี้เวิ้งว่างว่าง ว่างไว้ก็หญ้าขึ้นแทน แต่สักทุ่นหนึ่งก็หญ้าไอ้เขาเขาหม้องใดมีมีน้ำขังถึงมันก็บ่บ่กัด เขาก็งามของเพิ่นอยู่ ถือว่าขึ้นดีอยู่นี่ครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวงานไต่นี่แหละงานน้ำมันเลิกกว่าหมู่ครับตัวนี้ น้ำหลาย นี่ล่ะตกคืนเดียว กับลิ้นมาเรื่อยๆ สุดยอดดีๆ ปุ่นข้างเทิงเพิ่นโน่นๆนี่ขึ้นงามครับ เขียวปึ๊ดเลย ดินมันเหนียวครับ ปั่นยางยาก เนื่องจากว่ามันอุ้มน้ำแต่ว่ามันบ่มีน้ำขังเลยแถวนี้ มันเพิ่งมาขังวังฝนตกนี่แหละครับ คืนวันอังคารน่ะมื้อเดียวนั่นแหละ พร้อมกันกับของผมนั่นแหละครับสูบออกเห็นหนอขาวขาวจั่วเลย บ่พอสามมื้อตกใส่อีกโอ้ย เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าชาวนาเราเฮ็ดก่อนก็ถืก อันแมงเฉพาะแถวนี้นะครับทางอื่นบ่ฮู้นะ เฮ็ดอ่อนก็ถืกแมงแมงกินนูนกิน กับหญ้าเกิดหลาย เฮ็ดหลังก็ น้ำฝนก็ตกบ่ฮู้ ฮู้มื้อฮู้เว็นเพราะว่าเราก็บ่สันนิษฐานได้เนาะ สามารถสันนิษฐานได้ว่ามันสิตกมื้อใด ปกติเดือนมิถุนายนนี่มันจะทิ้งช่วงเฮ็ดนาแหน่อยู่เดะครับ ธรรมดาเนาะที่เคยพ้อมานะ มิถุนายนนี่จะเป็นเดือนที่ ฝนทิ้งช่วง อย่างน้อยคือสองอาทิตย์น่ะสามอาทิตย์ประมาณเนี้ย เกือบเดือนหนึ่งพอละไหม แต่ปีนี้ตกมาเซย กำลังเห็นนี่แหละครับ เอาแนวนอนบ่ได้ เครื่องสูบตัวนี้ก็ได้ออกใหม่เลยนะครับนี่ ทนบ่ได้เนื่องจากว่าฮู้อยู่แล้วสถานการณ์น้ำมันต้องมาอีกรอบหนึ่งแท้ ไถไว้บักอย่างงามว่าสิมาหว่านผงหยังคัก ในตกมาแค่บ่กี่มื้อเองครับ ก็ยังได้ รอให้มันแห้งก็บ่แห้งบัดนี้ก็เลย ตัดสินใจหว่านตมหว่านตมมันน้ำก็เหลือมาย่อมมาแย่มบ่หลายก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องสูบน้ำตัวนี้แหละครับมาดูดเลย มันก็ขึ้นดีอยู่เดะครับคันมันบ่มีน้ำขาวๆแนมเบิ่งเนี่ย เพราะว่าหม้องเลิกมันก็เลิกแรง ดูดตัวนี้ก็สิหมดแล้ว เป็นชั่วโมงบางทีจั่งสิเบิดครับมันหลายกว่าวังรอบที่ว่าปั่นวังนั้นนะรอบปั่นวังนั้นดูฮอดเที่ยงเองครับก็เบิด ตัวนี้ถือว่ากว้างแรงหลายนำ ดีนะที่เขามันยังโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ มันยังออกได้เป็นบางช่วงบางหม่องที่ว่าอยู่สูงๆอะ เตรียมหาเขามาหว่านกา แล้วก็ไว้แต่สามครับ มันก็สามโมมันก็สิคือสิปล่อยเลยล่ะครับ หญ้าหวายในกันแท้ใหญ่กำลังขึ้นงามๆครับนี่ อีก บ่ถึงเดือนครับเดี๋ยวก็ได้ตัดให้งัวนี่ ขึ้นไวแห้ง ถือฝน สิสูบแต่หม่องนี้แล้วมือครับแล้วก็แล้วอีกหม่องนึงน่าจะนี่ล็อก สองหม่องประมาณนี้แหละครับนี่ สงสารถึงหัวกบแล้วครับบักอย่างหลาย หัวกบกำลังโตกำลังงามๆครับ นี่ตัวใหญ่ มันไปติดกับหัวกะโหลกครับ ดึงออกหลายตัวอยู่ แต่ว่าก็ตายไปแล้วพอแห้งดูดมันแห้งครับดูดดูดนิ้วมือดูดมือนี่บางอย่างแห้ง กบตัวบักใหญ่หัวกบตัวบักใหญ่ยังหลอดเข้าไปได้เสย มันดึงเข้าไปเลย คุ้มอยู่ครับในราคา สองพันบ่ถึงสองพันห้าครับเบิดสุดก็ประมาณนี้แหละครับเบิดสุดก็บ่เกิน บ่ถึงสามพันครับ สายก็ประมาณห้าหกร้อย เครื่องก็ประมาณสองพันสอง สองพันสาม แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อครับช่วงโปรก็บ่ได้ถึงสองพันก็มี แต่บ่ถึงสองพันก็มีครับแล้วแต่คนกดได้ อยู่ในแอป ออนไลน์เฮาทั่วไปนะครับทั้งแอปดำแอปฟ้าแอปส้มหมู่นั่นแหละครับมีเบิด สนใจก็พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับหลายยี่ห้อ ตัวนี้ของผมใส่ ตาแรดก็โอเคอยู่ครับ เจ็ดจุดห้า แรงครับแต่ว่ามาตรฐานก็บ่ต่างกันดอก เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า ท่อสามนิ้วก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แห้งดีอยู่ พุ่งพุ่งแบบจากจากเลย เดี๋ยวซื้อสายส่งแล้วครับวันนี้ว่าจะสูบน้ำใส่หน้า ช่วง น้ำหลอกกุดพุ่นละหน้าหลอกกุดหน้าข้าวเหนียว ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งน้ำหม่องใดมันพอไหลมาหากันได้ก็สิเป่งๆแล้วก็ให้มันดูดหม่องเดียวให้มันบกกันครับ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้ง คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับมีโชคมีลาภทุกคนทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ